ขอถวายความเคารพแด่ คณะสงฆ์ พระธรรมทูตนักเผยแผ่ทุกรูปนะครับ แล้วก็ขอเจริญพรท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านผู้ให้การ ทำนุบำรุงพระบวรพุทธศาสนา ผู้เสียสละ ทั้งเงินทั้งทรัพย์ ทั้งโฉนดที่ดิน มรดก เงินทองข้าวของต่างๆทำนุบำรุงวัดวาอารามสร้าง ศาสนสถานสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างพระเจดีย์ ให้เกิด ความศักดิ์สิทธิ์ ในองค์พระพุทธปฏิมา ตั้งแต่โบราณกาลเพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทย เราทั้งหลายซาบซึ้ง ในรอยเท้าของบรรพบุรุษไทย ที่เสียสละ ทรัพย์สินเงินทองข้าวของต่างๆรวมทั้งพละกำลังในการปกป้องคุ้มครอง พระบวรพุทธศาสนา ให้มรดก คือพระพุทธศาสนาตกทอดมาถึงเราในปัจจุบันนี้ นับตั้งแต่ สถาบันพระมหากษัตริย์ ประชาชนคนไทย ที่ได้ทำนุบำรุงเสียสละกันมา ทั้งฝ่ายศึกษา เล่าเรียน พระคัมภีร์ต่างๆ ทั้งผู้ที่ปฏิบัติขัดเกลากิเลส ในฐานะที่เป็นพระภิกษุก็ดี ในฐานะที่เป็น ฆราวาสก็ดี นำหลักธรรมคำสอน ไปสอนประชาชน ทุกหมู่เหล่า ในบ้านในหมู่บ้าน ในตำบลอำเภอจังหวัดของตนเองจนกระทั่ง แผ่นดินไทยของเราได้ชื่อว่าเป็นเมืองพุทธ เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยกาสาวพัสอันเรืองรอง เต็มไปด้วยพระเจดีย์ ยอดเฉียดฟ้า เต็มไปด้วยวัดวาอารามที่สุขสกาว งดงามดั่งเมืองสวรรค์ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ เป็นเพราะว่าเรา รักใน พระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้า หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า รวมทั้งพระอริยสงฆ์สาวกที่ เสียสละ ทำนุบำรุง พระพุทธศาสนาเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม ยุคสมัยก่อนไม่มีสื่อท่านทั้งหลายก็คงจะทราบดีว่า เราสื่อสารผ่าน ชื่อเสียงเกียรติคุณ เราสื่อสารผ่านคุณงามความดีเขาเรียกว่า ศีลหอมทวนลมกลิ่นของศีลนี่หอมหอมทวนลม สื่อสารปัจจุบันนี้ ไปทางอากาศแต่สื่อสารในสมัยก่อนนั้น ไปทางปากทางจิตใจผู้คนก็ พูดกันปากต่อปาก ศีล เวลาที่มีกลิ่นหอมเนี่ยหอมทวนลม บ้านหลังนี้มีศีล พระรูปนี้มีศีลคนคนนี้มีศีลศีลคืออะไร เริ่มต้นตั้งแต่ มีสัจจะมีความซื่อ ตรง มีความเที่ยงธรรม มีความมักน้อยสันโดษ มีความรู้สึกว่า เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ย ทั้งศีลทั้งธรรม ควบคู่กันทำให้พระพุทธศาสนา ซึ่งเปรียบเสมือนไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยมีคุณค่า ศีลธรรมตัวนี้แหละ ที่เป็นตัวทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสังคมไทย ให้เป็นเสมือนกับไม้ต้นใหญ่ที่มีคุณค่า อาตมาภาพอยากจะเปรียบเทียบให้เห็นว่า ไม้ต้นใหญ่นั้นมีทั้งแก่นทั้งเปลือกทั้งกระพี้ทั้งสะเก็ด ทั้งกิ่งก้านสาขาดอกใบ ผลในผลก็ยังมีเมล็ด กินได้เอาไปปลูกได้ กิ่งก้านสาขาดอกใบใครชอบดอกเอาไปทำยาก็เอาไปทำยา ชอบกิ่งเอาไปทำฟืนก็เอาไปทำฟืนได้นะสะเก็ดเอาไปทำยา ก็เอาไป เปลือกกระพี้ ชนิดไหนไม้ประเภทไหน ที่เข้ายาได้ท่านก็เอาไปทำ ถ้าจะทำเสาท่านก็เอาแก่น แปลว่าเลือกเอา สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับการใช้งาน พระพุทธศาสนาของเรามีทั้งระดับโลกิยะระดับโลกุตระ มีทั้งระดับ ศีลธรรมขั้นพื้นฐานระดับครอบครัว และพ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิดที่เรียกกันว่า พระนิพพานปล่อยวาง ท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็น นักเผยแผ่เป็นพระธรรมทูตยุคใหม่ ที่ใส่ใจเรื่องของสื่อ ก็ควรจะใส่ใจว่า สื่อที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ เป็นทั้งสื่อที่ ให้คุณและให้โทษไปในตัว ถ้าหากว่าเราเข้าใจเรื่องการใช้สื่อแล้ว สื่อนั้นก็จะ ไม่กลับมาประทุษร้ายเรา ฉะนั้นวันนี้ จึงอยากจะนำเสนอเรื่อง สื่อสารธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี สำหรับพระธรรมทูต สำหรับศรัทธาสาธุชน ทุกท่านที่กำลัง อยู่ในโลกของสื่อ สื่อสารธรรมในที่นี้คำว่าสาร ในที่นี้ ใช้คำ เขียนสั้นๆว่าสอเสือสระอานอนอหนู ปกติเราจะเห็นสื่อสาร ก็คือรอเรือ แต่ว่าอาตมาภาพใช้ นอหนูเพราะอะไร เพราะต้องการจะบอกว่าเราสื่อ ธรรมะ มีคำว่าสารเนี่ยอยู่ตรงกลาง สื่ออยู่อยู่ด้านนี้ สารอยู่ตรงกลางแล้วก็ธรรมะ อยู่ตอนท้ายสารตัวนี้แหละมันจะมีความหมายมาก หนึ่งประสาน สอง ผสมผสาน สาม สืบสาน ท่านทั้งหลายลองคิดดูก็แล้วกันว่า อะไร ที่ประสมประสาน กันได้ เราก็ประสมประสานซะสื่อกันให้ถูกต้อง ถ้ามันไม่เข้าใจกัน มันแตกมันแยก ดูเหมือนว่ามันจะแปลกแยก เราก็ประสานรอยร้าว ให้มันเกิดขึ้น ว่า เราจะแตกแยกแปลกแยกกันต่อไปอีกไม่ได้แล้วนะทำความเข้าใจกัน ภาษาสมัยใหม่เรียกว่าเสวนา ประสานกลมเกลียว บอกคนให้เข้าใจว่าอะไร เป็นของแปลกปลอมเข้ามาอะไรเป็นของใหม่ แม้ว่าเราจะพูดว่าพหุวัฒนธรรมก็ตาม แต่ว่าพหุวัฒนธรรมนั้นบางครั้งบางทีเนี่ย มันเป็นของแปลกปลอมเหมือนกับเรา ปล่อยสัตว์ที่ หลากหลายชนิดลงไปใน ป่าเดียวกัน ในคอกเดียวกัน เช่นสิงโตกับกวาง ก็ต้องดูว่าพหุสัตว์สัตว์ทั้งหลาย นานาชนิดเนี่ยมันจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไร ถ้าเป็นสิงโต มีหรือที่จะไม่กินกวาง กวางมีหรือร้อยตัวที่จะไปต่อสู้กับสิงโต ฉะนั้นพหุวัฒนธรรม ก็ต้องมีขอบเขตที่สำคัญ ว่าเราจะ ปกป้องคุ้มครอง วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตเดิมดั้งเดิม ที่มีมาในภูมิภาคในท้องถิ่นในหมู่บ้านในชุมชน ให้ปลอดภัยได้อย่างไร เราจะปกป้องคุ้มครอง สิ่งที่มีอยู่เนี่ย ว่ามันมีคุณค่าต่อชุมชนต่อสังคม ให้มันมีคุณค่าต่อไปอีก เราจะปกป้องด้วยวิธีไหน ได้เห็นท่านทั้งหลาย ขึ้นป้ายเป็นพระพุทธศาสนาประจำหมู่บ้าน พระพุทธศาสนาประจำตำบล พระพุทธศาสนาประจำอำเภอ พระพุทธศาสนาประจำจังหวัด นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่จะทำให้เรา ได้รับการกระตุ้นเตือนว่า มีอะไรที่แปลกปลอมที่มันอาจจะเหมือนสิงโตเข้ามา ในฝูงกวาง กวางมีหลายชนิดแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรต่อกัน ฉะนั้นสัตว์บางชนิด มีภัยต่อบางชนิด ก็ควรจะ พูดกันให้ชัดเจน พหุวัฒนธรรม ที่มี นโยบายต่างๆจะขยายไปทั่วทั้งประเทศเนี่ย มันก็เป็นเรื่องวิตกกังวลสำหรับผู้คน เดิมๆที่เขาอยู่ในที่เดิมๆปักหลักปักฐานของเขาแล้วก็มั่นคง อะไรที่สงบสุขร่มเย็นอยู่แล้ว เขาก็ดูว่าเขาควรจะได้รับความสงบสุขร่มเย็นรัฐก็ควรจะได้ปกป้องคุ้มครองเขา ให้ร่มเย็นเป็นสุขเหมือนเดิม นั่นเป็นเพราะอะไรเพราะเขาเห็นตัวอย่าง เห็นตัวอย่างในบ้านอื่นเมืองอื่นในภูมิภาคอื่น ที่พหุวัฒนธรรม ได้ทำให้เกิด เรื่องขัดแย้งขึ้นมาภายในสังคมหลายๆส่วน เพราะฉะนั้น ก็อยากจะให้เป็นข้อคิดท่านทั้งหลายว่าจะต้องประสานกันอย่างไร เมื่อประสานกันได้แล้ว ก็จะได้ อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข หรือหาวิธีที่จะไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ประการต่อมาก็คือผสมผสาน นั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าวัฒนธรรม ที่มีอยู่ ในภูมิภาค ได้รับการผสมผสานกลมกลืน อย่างเช่น คนจีน คนลาวคนเขมร คนเวียดนาม มาอยู่ในเมืองไทยนี่เยอะนะ แต่ว่าเขามีการผสมผสานวัฒนธรรมไม่แบ่งแยก ยินดีที่ คนอื่นเขาเป็นอย่างที่เขาเป็น แล้วก็ไม่รังเกียจกัน การผสมผสานวัฒนธรรม ก็เกิดความ สงบสุขร่มเย็น ขึ้นในสังคม ในขณะที่บางวัฒนธรรม อาจจะ ไม่ได้ผสมผสาน แต่คิดว่าของตนเองดีที่สุดแล้วก็ ปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมเดิมที่มีอยู่ ออกไป อันนี้เรียกว่าไม่ผสมผสาน ไม่ให้เกิดความกลมกลืน ก็อาจจะทำให้เกิดความแตกแยกเกิดรอยร้าวขึ้นมา ในสังคม อันนี้ต้องระมัดระวังอย่างมาก กฎหมายต่างๆที่จะออกมาก็จะช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่า กฎหมายก็มนุษย์นี่แหละเป็นคนสร้างขึ้นมา กฎหมายก็มนุษย์นี่แหละ จะต้องใช้บังคับกัน ถ้าเราใช้กฎหมาย แต่ว่าไม่ดูบริบททางสังคม สิ่งแวดล้อมทางสังคม ความเชื่อมโยงทางสังคม ของใหม่อาจจะ ไม่สามารถผสมกลมกลืนกันได้เพราะบางสิ่งมันไปกันไม่ได้เช่นน้ำกับน้ำมันเนี่ยทำอย่างไรก็ผสมผสานกันไม่ได้ เพราะ เป็นธาตุคนละตัว แต่ถ้าน้ำขุ่นผสมกับน้ำใส แม้แต่เกลือที่เค็มผสมกับน้ำสะอาดบริสุทธิ์ ก็ยังพอไปกันได้ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าหลักธรรมคำสอน ในทางศิลปะวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตของผู้คนเนี่ย บางอย่างมันขัดแย้งกันสิ้นเชิง แต่บางอย่างเนี่ยมันไปกันได้ เราเอามาผสมผสานกันได้แต่บางอย่าง ผสมแล้วเกิดความ ลักลั่น เรียกว่าสำแดงคือ เกิด กินยาผิดไป อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน กฎหมายก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะออกมาอันนี้ก็ต้องกลับไปคิดทบทวน ต่อมาสิ่งหนึ่งซึ่งอาตมาภาพคิดว่า มีความสำคัญก็คือ สืบสาน เรามีข้อแรกคือ ประสานข้อที่สองผสมผสานมาข้อสุดท้ายเรียกว่าสืบสาน สืบสานในที่นี้คือรอยเท้าบรรพบุรุษ ได้ก่อร่างสร้างตัวได้เดินไปแล้ว อุ้มชูทำนุบำรุง ประเทศชาติบ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองสงบสุขร่มเย็นมาจนถึงทุกวันนี้ ได้อย่างไร พยายามสืบสาน ในประเทศของเราเนี่ย ไม่ว่าจะภูมิภาคใด เราเป็นเมืองพุทธเราก็ สงบสุขด้วยการนำหลักธรรมเมตตาธรรมขันติธรรม การเสียสละ การแสดง ว่าเราเป็นญาติกันเนี่ย มาใช้ ทำให้เรามีความสงบสุขร่มเย็น จุนเจือเอื้อเฟื้อเกื้อกูล มีอะไรก็แบ่งปันกัน บ้านพี่เมืองน้อง ไม่บอกว่าฉันทำไอ้นี่ไม่ได้ฉันทำไอ้นั่นไม่ได้ แต่ว่าเราอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข อันนี้ก็จะทำให้ เกิดการสืบสานสิ่งที่มีคุณค่าเอาไว้ อย่าปล่อยทิ้ง อย่าปล่อยสิ่งดีๆให้มันหลุดมือไป แล้วรับสิ่งใหม่โดยไม่รู้ตัว อาตมาภาพเป็นห่วงวัฒนธรรม เงิน วัฒนธรรมอำนาจ วัฒนธรรม การปกครอง ที่มาบีบบังคับ ที่อาจจะมาในรูปแบบ กฎหมาย ซึ่งขัดความรู้สึกของผู้คน ก็อยากจะให้ท่านทั้งหลาย ได้ลองดูว่าวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตของผู้คนเรามาแต่สมัยโบราณกาลเนี่ย เราให้ลื่นไหล เป็นไปตาม บริบททางสังคม ไม่ได้เอาตัวบทกฎหมายมาจัดการบริหาร เพราะว่าสังคมเนี่ย มันจะสงบสุขร่มเย็นในตัวของมันเองปรับเปลี่ยนได้ หลายประเทศ เขาอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขเพราะ เขามีการผสมผสานมีการประสานรอยร้าวแล้วก็มีการสืบสานสิ่งดีงาม ของบรรพบุรุษ เขาก็อยู่กันได้ แต่ที่อยู่ไม่ได้ก็มีนะเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงเกิดศึกสงครามภายในประเทศนั้นๆ จนกระทั่งบ้านแตกสลายขาด เพราะว่ามีความสุดโต่งทางความคิด มีความสุดโต่งทางด้านอารมณ์ จับอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นมา ต่อสู้กัน ฉะนั้นศาสนาวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตเนี่ย เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเราไม่ต้องคุยกันด้วย กฎหมายเราไม่ต้องคุยกันด้วยปืน ด้วยอาวุธด้วยลูกระเบิดด้วยลูกกระสุน ด้วยอำนาจ ของศาสตราวุธแต่เราคุยกันเรื่อง ธรรมาวุธ อันนี้แหละท่านทั้งหลาย ธรรมาวุธเนี่ยมันมีคุณค่าที่มีความสำคัญมาก มันเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ ที่เราจะต้องรักษาสืบสานเอาไว้ ให้เป็นวัฒนธรรมประเพณี ของคนไทยเราแผ่นดินไทยเราสงบสุขร่มเย็นมายาวนานเพราะอะไรเพราะเราใช้ซอฟต์พาวเวอร์คือ ศิลปะ วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิต เรามองดูว่า เรามีศาสนาที่แตกต่างกันวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ความคิดความอ่านอาจจะแตกต่างกัน แต่ทำไมเราไม่คิดว่า เอาสิ่งที่แตกต่างนั้นมาปักไว้ในแจกัน เหมือนดอกไม้ต่างสี มองดูแล้วงดงามเข้าไปในสวนมีดอกไม้สีเดียว กับเข้าไปในสวนมีดอกไม้หลากสี งดงาม อะไรคือความงดงาม อันนี้แหละคือเราจะต้องสืบสานให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ถ้าจะเป็นกฎหมายแล้วบีบบังคับออกมาว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้น ในขณะที่ผู้คน ส่วนหนึ่งอาจจะไม่เห็นด้วย ก็จะเกิดความขัดแย้งขึ้นมาในสังคมโดยการอ้างว่าฉันมีกฎหมายฉันก็ทำได้ ฝ่ายบ้านเมืองก็บอกว่าฉันมีกฎหมายฉันทำได้แต่ทางสังคมบอกว่ายังรับไม่ได้ ปรับ เปลี่ยน ความคิดบางสิ่งบางอย่างยังไม่ได้ ก็อาจจะต้องเกิดความขัดแย้งกันขึ้นมา เพราะฉะนั้น อาตมาภาพ ก็มีความรู้สึกห่วงใย ว่า สื่อสารธรรมเนี่ย เราจะเอาธรรมะข้อใด มาประสมมามาประสานมาผสมผสาน แล้วก็มาสืบสาน สิ่งที่ได้กล่าวมานี้ เพื่อให้เกิด พหุวัฒนธรรมที่เป็นสันติสุข ไม่ใช่พหุวัฒนธรรม ที่เป็น ทุกข์ที่ก่อให้เกิดความระทมในสังคมก่อให้เกิดความขัดแย้งทางสังคม จริงอยู่ สิ่งที่ท่านทั้งหลายปรารถนาในการ ที่จะสร้างสรรค์ต่างคนต่างก็ต้องการให้ไม้ที่ตัวเองปลูกเนี่ยเจริญเติบโต แต่ว่าอย่างที่พูดแล้วว่าไม้ต่างชนิด ก็มีประโยชน์แตกต่างกัน การที่เราปล่อยสัตว์แต่ละชนิดเข้าไปอยู่ในกรงเดียวกัน สัตว์ที่ มีอำนาจ สัตว์ที่มีพละกำลัง ก็อาจจะประทุษร้ายกัดกิน สัตว์ที่ มีกำลังน้อยให้หมดไปได้ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้เป็นข้อคิด และนำไปพินิจพิจารณากัน วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญอำนวยพร คณะสงฆ์ พระธรรมทูตที่ได้จัดประชุม และก็ญาติโยมสาธุชนผู้ได้เสียสละ มา ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในชีวิตของท่าน เต็มไปด้วยบุญด้วยกุศลแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดิน ที่ มหาราชองค์พระมหากษัตริย์บุรพมหากษัตริย์มหาราชทุกพระองค์ ได้น้อมถวายเป็นพุทธบูชา มายาวนานแล้วเป็นสมบัติที่พวกเราเหมือนกับอยู่ ในที่ธรณีสงฆ์ แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของพระพุทธเจ้ามายาวนานแล้ว ตามคำประกาศขององค์พระมหากษัตริย์ เราทั้งหลายเป็น ชาวพุทธก็คงจะต้อง พิทักษ์รักษาปกป้องคุ้มครองปฏิบัติ ให้เหมาะให้สม ในความเสียสละของท่านทั้งหลาย บรรพบุรุษ ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตเป็นพระมหากษัตริย์ พระเถรานุเถระ ในอดีตการ มองเห็น แล้วก็ชื่นชมยินดีในการเสียสละของท่านทั้งหลาย จะปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลายให้ปลอดภัย ให้มีความสงบสุขร่มเย็นเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญอำนวยพรขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ทุกท่านโดยทั่วกันเทอญ